คืนถุงเท้า แล้วก็
哪来这是？开封的味啊？是不是开封的？是，全都是。
เขาถ่ายรูป
วันนี้ เพจเราพามาเที่ยวที่เมืองจีนนะครับ เราพา พี่น้อง ชาวลาวมาเที่ยวเมืองจีนที่สะพานแก้วจางเจียเจี้ยนะครับ บริเวณวันนี้ฝนตก นะครับ หมอกดีมากเลยนะครับ เดินเดิน
กลุ่มเรามีใครขึ้น
เดินเดินเดิน บรรยากาศดีอยากไปกันไหมครับ อยากมากันบ่ อยากมากดหนึ่งเด้อ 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 กดไลค์กดแชร์ อยากมากดหนึ่งเด้อ เทียบกับบ้านเฮาได้บ่หลวงพระบาง เทียบได้บ่หมู อ้ายเอื้อย
โอเคไหมมุมนี้
โอเค
มาค่ะ เรามาเจอคนรู้จัก ไทยแล้ว เราก็ถ่ายถ้าเขาหันหลัง ทำไมสวยอ่ะ
งามบ่
แอปอะไร
แต่เลือกโหมด
เมื่อกี้อ่ะ คนถามคุณนี่ใคร